ถ้าไม่มีอะไรมีแต่พระแล้วก็ทำเป็นเมือง นรกเขียนภาพพวกนรก แล้วก็สามมิติภาพ แบ่งเป็นสามตอนตอนแรกก็เขียนเป็นภาพนรกของคนบาปทำอะไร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 แล้วตอนที่สองเป็น ภาพ เมืองมนุษย์ตอนที่สามเป็นเมืองสวรรค์ ยอดเลย สามเป็นสามแห่งแต่ว่า มีแต่พระตั้งแต่พระองค์ นั่นไปขึ้นไปให้ไปชม นิทัศนาการเกี่ยวกับไม่มีอะไรเลยข้างล่างนี่
5 คนสุดท้ายนะฮะ15 คนแรกนะฮะจะได้ถ้วยรางวัล นะฮะ ยังไงก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับ
15 คนแรกได้ถ้วยรางวัลเลย
14 คนแรกนะฮะจะได้ถ้วยรางวัลนะฮะส่วนอีกหนึ่งถ้วย จะเป็นรางวัลเห็นใจ ไม่ใช่ว่าเราคนสุดท้ายนะรางวัลเห็นใจ มานะนะครับ รู้สึกว่าหลายคนนะครับจะบอกไม่เอา
เอ๊ะ เหี่ยวเนี่ย มันไม่บังเลย นี่อันนี้ล้างมา
ครับให้เพื่อนรักนักปั่นนะทุกท่านนะครับให้มา ที่ จักรยานของท่านนะครับ ช่วงนี้เลยนะครับก็ท่าน พระครูธรรมสรคุณนั้นนะฮะกำลัง
หลวงพ่อเจิมเจิมรถเลยนะครับ
เดินทางมาแล้วนะฮะกำลังเดินมานะครับขอเพื่อนรักนักปั่นนะ
เดี๋ยวตอนปล่อยตัวถ่ายด้วยนะ เดี๋ยวผมวิ่งตาม
ขี่ไปก่อนดิ
<laughs> ไม่มีจักรยาน
มันปล่อยตัวออกจากห้อง ช่วยขัดดี
เขตดีป่ะไปมอบหน่วยกันที่ดี
ผมเองผมก็อยากมีจักรยานปั่น
ไม่ใช่ประกันไปตุ้มอยู่หรือเปล่า
โจ้
ฮะ
ผมก็ไม่มีจักรยานปั่นแล้วทำไงถึงจะมี
ก็ไปซื้อไงก็ที่ซื้อมาวันนั้นล่ะซื้อให้คนละคันล่ะ
โอ้ขอตังค์ปู่
คัน 2,000 บาทเอง
โอ้โหขอตังค์ปู่ซื้อจักรยาน
จักรยานญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ยไม่ต้องขี่หรอกไม่ขี่ก็ไม่พ้นงานเหมือนเดิม
จะขี่ไปไหนได้งั้นน่ะ
ไอ้หนูก็มีคันหนึ่ง 1,500 วันนั้นซื้อมา
ครับก็คงจะเหลือเวลาอีกไม่มากที่เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการกัน นะครับ ยังไงก็ ให้ เรื่องรัดนิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวท่านพระเดชพระคุณนั้นจะต้องเดินทางไปที่หน้าว่าการอำเภออีก นะครับเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
ตรงนี้ออกเราจะได้ยืนแต่ขั้นเข้าไปข้างใน ดีกว่าเนาะ เพื่อจะได้ เอาจักรยานตรงนี้เอาเดี๋ยวเราจะได้ยืน
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในบริเวณที่แห่งนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เพื่อรับนั่งต่ำนะทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญครับ ตอนนี้ท่านพระครูธรรมสรคุณนั้น ได้มาถึงกอง เอาพี่เอื้อ ครับ มาอยู่ไกลๆตรงนี้ นี่ประธานเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน เชิญครับ ชมรมจักรยานครับทุกท่านครับเวลา ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเราจะเปิดแล้วนะครับพระเดชพระคุณท่านพ่อท่านจะให้โอวาทนะครับเดี๋ยวเรามา
ความจริงใจ เราคิดอะไรเราทำอะไรเราต้องทำจริงพูดจริง ละจริงเลิกจริง เนี่ยเป็นสิ่งประเสริฐบางคนน่ะเลิกแต่ปากแต่จิตใจไม่เลิกนี่มันใช้ไม่ได้ เพราะงั้นคนที่ใช้ได้คือคนจริงเรียกว่าสัจจังเวอมตาวาจา วาจาจริงเป็นวาจาที่ไม่ตาย นะอันนี้พวกเราต้องช่วยกันทำทั้งจิตทั้งใจทั้งร่างกาย ให้สมส่วนให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม ทั่วประเทศ ชมรม จักรยานแต่ก่อนเนี่ยท่านมาจัดอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่จัดขึ้นเขา จัดอยู่2 ปี วิ่ง ตั้งแต่นี่ไปออกตรงไหนตรงไหนตรงไหน <coughs> วิ่งลงคลองขึ้นหนอง วิ่ง2 ปี จำได้ แต่ว่าจัด
คันเท่าไหร่ลูก
สถานที่ รับ
โอ้คันนี้100,000
มาเกี่ยวกับรางวัลกัน นะ จำได้2 ปีแล้ว เราวิ่งไปคลองตะเคียนออกตรงท้ายตรงไหน รอบก็เรียกว่า แต่ว่ามนุษย์ ถ้าทุกคนลูกหลานอยากจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ต้องว่าศีลห้าให้ได้ แต่ขณะนี้ประชาชนคนไทยนับถือศาสนาพุทธ หลวงพ่อไปประเมินทั่วประเทศไทย100 คนนะว่าศีลห้ากันได้20 คนนะมันไหวไหม เป็นคนไทยที่แท้ไหมคนไทยคือคนพุทธ และสมควรจะเป็นพุทธไหม ดังนั้นคนพุทธเราต้องมีความตระหนักถึงศีลห้า สังฆบูชา มหาโภควโห
มหาโภควโห
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้ ที่สายริบบิ้นนะครับเมื่อสายริบบิ้นขาดแล้วก็ให้ คีบที่เชือกที่ขวางเราอยู่นะครับเพื่อจะได้เข้าไปโปรยดอกไม้นะครับแต่เชือกนั้นจะตัดเป็นอันดับสุดท้ายนะฮะให้ตัดสายริบบิ้นทั้งหมดให้จบก่อนนะครับจากนั้นถึงจะตัด สายที่เป็นขวางด้านหน้าของเรานะฮะเพื่อจะได้เข้าไปที่รถโคนะครับ ไม่ต้องก้มลอดลงไปนะฮะให้ตัด สายเชือกที่ขวางอยู่ด้านหน้าได้เลย ครับขณะนี้นะครับท่านประธานสงฆ์นะครับและท่านประธานในพิธีได้เข้าประจำจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเสียงฆ้องดังขึ้นได้เลยครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้ตัดสายริบบิ้นในเวลานี้เลยนะครับ เมื่อสายริบบิ้นขาดแล้ว
ตัดเฉพาะสายริบบิ้นก่อนนะครับ เฉพาะสายริบบิ้นที่โยงมาจากรถโคก่อนนะครับ
ครับเมื่อสายริบบิ้นขาดหมดแล้วก็ให้ตัดนะฮะเชือกที่อยู่
แล้วก็ตัดสายที่ขวางนะครับหลังจากที่ สายริบบิ้นขาดแล้วให้ตัดเส้นที่ขวางเพื่อที่ท่านจะได้เข้าไปยังรถโค ไปโปรยดอกไม้ไปให้หญ้าให้กับโคนะครับ
ปล่อยอย่างสนุกสนานบันเทิงใจเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ท่าน้ำวัดกระทิงนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เตรียมนำทางให้ทุกท่านได้ไปปล่อยปลานะครับอย่างสะดวกสบายแล้ว ส่วนท่านที่หิวข้าวนะครับก็สามารถที่จะทานข้าวได้ที่บูธด้านหลังของเต็นท์พิธีกรนะครับวันนี้ก็มีเมนูอาหารอร่อยมากมายนะครับให้ท่านได้เลือกอร่อยกันนะครับ กับเรียนเชิญทุกท่านรับบุญซ้อนเก้าอี้ใครที่ยังว่างๆไม่รู้จะรับบุญอะไรนะครับ
สา
เราช่วยกันรับบุญเก็บเก้าอี้
ธุ
นะครับด้วยเก้าอี้ซ้อนกันแถวละ20ตัวนะครับ ท่านที่ว่างๆนะฮะ การเก็บเก้าอี้ก็เป็นบุญเหมือนกันนะฮะเป็นบุญยสถานหวานหมูคณะครูโรงเรียนวัดกระทิงนะครับนำข้าวเหนียวหน้าสังขยาหน้ากุ้งนะครับ คุณสุภาพจันรักษานะครับมีไก่ผัดกะวานสำนักงานกัลยาณมิตรคิชกูฏมีทอดมันปลานะครับคุณจันทาปลายเนินนำก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงมาเลี้ยงนะครับกลุ่มแม่บ้านคลองน้ำเป็นนะครับขนมหวานเฉาก๊วยครับ คุณมณีกิมศรีนะฮะปลาโอต้มเค็มคุณวินัยสุบินเจริญเมืองถั่วลิสงต้มกระดูกอ่อนสำนักงานกัลยาณมิตรมะขามนะครับเป็นส้มตำเลิศรสครับคุณบรรลบคุณวาสนาคุณศรียาพรเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดปูนะครับ ครับส่วนท่านใดที่เอากรรไกรไปแล้วช่วยนำมาคืนที่จุดรับบริจาคนะครับหรือที่จุดพิธีกรก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ไว้ใช้งานในครั้งต่อไปนะครับ
ครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญ
ผู้ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
วิ่งวิ่งครับ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ให้เขาให้เขาวัวไปไว้นู่น
ครับ
วัวไปไว้
วัวไปไว้นู่นไปดูวัว
เอาไป วัวก่อน
เขาวิ่งเข้าไปสวนเลยครับ ตรงไปนู่นเลยฮะ
เอา
เขาเข้าไปลงตรงนู้นฮะลงตรงเมนนะครับ
ไม่ใช่ ไอ้ตู้แซ่บอันนั้นใครไปขึ้นเขาหรือไปไหน
ตู้เซฟเอาไปทำตู้หนึ่งครับเพิ่งจะกลับมาครับ
ตู้ใหญ่อะ ไม่ใช่ตู้ที่ฉันนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้ตู้เนี้ย
ต้องถามโชค
ตู้ที่ฉันนั่งอยู่ข้างล่างที่มันสาตังไว้หลายตังค์นั่นน่ะ
ไป
อนุญาตไปไหนไม่บอก
เลยไปสวนนะครับ
นี่ก็ไปนู่นก่อน ไม่จะบอก <coughs> ชั้นสองชั้นสาม
ไปตามขับรถตามหาจนคนขับรถจะไม่อยู่
เอาแรกนะมนุษย์
อ๋อตัวนี้ไง
ทั้ง
นะ
การเก๋มาพ่อขับวัวที่เมื่อเช้านี่ไง ไม่ฟังก็
เนี่ยเอาไม้มาปัก แต่ต้นทุเรียนเล็กๆก็ เสียม ไม้ท่อนๆปักกัน
ไม่ต้องครับผมแค่แม่งนะหลวงพ่อ มาไม่กี่ตัวกันนะ
เนี่ยไม่ปักกันนะไม่ได้เนี่ยมันก็เลย
พันของก็เริ่มไม่ตาหน้าหมดด้วย
ไม้ยังเล็กก็
ผมก็เลยเนี่ยต้องอยู่กับมินดาเนี่ยธรรมดาผมเนี่ย
แล้วเราก็มีหน้าที่เลี้ยงวัวนี่อย่างเดียวเลย
ครับก็หลวงพ่อจะให้ผมได้งอแล้วผมอยาก
เลี้ยงวัวก็หาไม้มาปักมา
ผม
หน้านู้น
ร้องเรียกร้องเพลงเลย
หน้าเขาอยู่นู่น
ลองหาผมของมาเอาข่าวให้กินหลวงพ่อเนี่ยก็หุง
อาบน้ำมาด้วย
ครับ
ร้อนดิ
อันนี้อ้วนหาไปมันนี่น่ะสดชื่นไปหน่อยขี้ไปหน่อย
มีแต่หุงข้าวอย่างเดียวครับน่ะหุงข้าวน่ะหุง